บุคคล 40 นะครับจักรยานยนต์
ครับ
20 เป็น
ครับ
60 บาทนะครับผมรับบัตรก่อนนะครับ
ครับ
สวมแมสด้วยนะครับผมเข้าไปข้างในเนาะ 363เชิญครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TITLE Channel นะครับ มื้อนี้ มาเที่ยวน้ำตกตาดโตนครับผม พามาเบิ่งบรรยากาศ ในบริเวณอุทยาน แห่งชาติน้ำตกตาดโตนนะครับ จะบรรยากาศจะเป็นจั่งใดก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม น้ำตกตาดโตนนะครับผม ก็มาเที่ยวก็อย่าลืมใส่แมสมานะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติสะพานลิงนะครับ เขาเพิ่งแบบว่ามี เฮ็ดใหม่มาครับเฮ็ดบ่ทันโดน ให้พาไปเบิ่งครับ อันนี้มันสิเป็นข้างบนนะครับ มันจะมีข้างล่างอีก เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งตรงข้างล่างนำครับ ตรงนี้ก็เป็นหม่องพาขึ้นไปเบิ่งหม่องหนึ่งนะครับสะพานลิงชั้นบน ให้ชิมาเบิ่งชั้นล่างครับ อันนี้สิน่าจะพาดน้ำตกไปเลยครับผม ไอ้ สะพานลิงกับสะพานลำห้วยผาขาวนะครับ พาดไปพูนครับ น้ำไหลแห้งครับผม ครับ บรรยากาศสะพานลิงครับน้ำครับ ไหลแห้งพอสมควรครับ บ่รู้ว่าสิลงเล่นได้บ่นะครับ ไปติดตามรับชมจุดต่อไปกันเลยครับ ใกล้ฮอดแล้วครับผมป้ายบอกว่าอีก100 เมตร ก็ ย่างมาจากจุดจอดมอไซค์ก็ไกลเติบครับ เมื่อยครับ อันนี้ ป้ายในตำนานนะครับผมผู้ใดมาก็ต้องมาถ่าย รูปอยู่ป้ายนี้นะครับ มาฮอดก็ต้องมาถ่ายนี่ก่อนครับ ป้ายน้ำตกตาดโตนครับ ไป ไหว้ศาลก่อนนะครับผม ศาลเจ้าพ่อตาดโตนหรือว่าศาลปู่ดวงย่าดีนะครับ ไหว้แล้วเดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งบรรยากาศครับ นะครับ น้ำตกไหลอยู่ครับ เดี๋ยว ไหว้ศาลก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง นี่จะเป็น ศาลเจ้าพ่อตาดโตนหรือว่าศาลปู่ดวงนะครับบางคนจะเป็นศาลแม่ย่าดีนะครับผม บูชาดอกไม้หมองนี้ครับ นะครับได้ดอกไม้มาแล้วครับผม ก็สิไปไหว้เจ้าพ่อก่อนนะครับ ปู่ดวงครับ นี่จะเป็นศาลแม่ย่าดีเนาะครับผม ไปไหว้สักการะก่อนครับ น้ำก็ ไหลแห้งอยู่นะครับบ่ถือว่ากับหลาย ก็บ่ได้แดงก็ใสอยู่ครับผม น้ำแห้งขนาดครับ ครับผมสำหรับ EP นี้ก็คือสิจบ ลงเพียงเท่านี้เนาะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปจนจบนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่อง YouTube TITLE Channel นั้นนะครับ สำหรับผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณด้วยครับผม EP หน้าสิพาไปเฮ็ดหยังก็ ขอติดตามชมนะครับ สำหรับ EP นี้ก็คือจะจบลงไปเพียงเท่านี้เนาะครับ ขอบคุณครับ